สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่อง จอมปราชญ์เกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้น เป็นของสำนักพิมพ์ Luckpim นะครับ ราคาปกจะอยู่ที่ 289 บาท ซึ่งตอนนี้มันออกมาหนึ่งเล่มแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องจอมปราชญ์เกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้น มันเป็นเรื่องราวของจอมปราชญ์นะที่เขากำลังจะเสียชีวิต แต่ก่อนเสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นคนที่เก่งกาจมาก เขาได้คิดเวทมนต์ชนิดหนึ่งก็คือเป็นเวทมนต์เกิดใหม่ เป็นการทำให้เขาสามารถไปเกิดใหม่ในชาติหน้าโดยที่มีความทรงจำเดิมอยู่ เขาก็เลยใช้เวทมนต์นี้ในตอนที่เสียชีวิต เพื่อที่จะไปดูว่าโลกหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปหลายร้อยปีแล้วมันเป็นยังไง แล้วเขาก็ไปเกิดปุ๊บเป็นลูกของขุนนางคนหนึ่ง แต่ว่าในตอนที่เขาเกิดเนี่ยมันจะมีการตรวจสอบถึงพรสวรรค์ ในตอนแรกจอมปราชญ์ได้กำหนดพรสวรรค์ของตนเองไว้ว่าจะไม่ให้มันมากเกินไปนะ ก็คือให้เป็นเด็กธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าในตัวเขาก็มีความรู้นะมีความทรงจำทีนี้มันก็เลยทำให้การพิสูจน์พรสวรรค์เนี่ยมันปรากฏว่ามันไม่มีพรสวรรค์พอไม่มีพรสวรรค์ปุ๊บทีนี้การไม่มีพรสวรรค์ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เขาลำบาก เพราะว่าการที่เป็นบุตรชายคนโตที่ต้องสืบตระกูลของขุนนางใหญ่ตระกูลหนึ่งถ้าไม่มีพรสวรรค์ไม่ได้เขาก็เลยโดนพ่อกำจัดโดยเอาไปทิ้ง ซึ่งแน่นอนว่าตัวแม่ก็ไม่ยินยอมนะครับผมแต่ว่าก็ขัดขืนพ่อไม่ได้ พ่อก็เลยเอาไปทิ้ง ให้อัศวินเอาไปทิ้งไว้ในป่าอสูรซึ่งเป็นป่าที่มีอันตรายมาก เพราะมีสัตว์อสูรที่เป็นอันตรายอยู่ ตัวของพระเอกที่เกิดมาใหม่ก็มีความรู้สึกว่าเขาคงจะเสียชีวิตแน่นอน คิดว่าคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหรอก แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือ มันมีกอบลินสาวตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าอาเลซ่าเนี่ยมาเจอ ตัวของอาเลซ่าเนี่ยมากับลูกสาวก็คือเดราโรซาสองคนนี้จะมาเจอพระเอกแล้วก็อุ้มไป พระเอกที่เป็นทารกก็ได้รับการเลี้ยงดูจากตัวกอบลินนะเขาที่มีความรู้จากชาติที่แล้วก็มีความรู้ว่าตัวกอบลินใช่ไหมมันมีทั้งดีและเลวเหมือนกับมนุษย์ใช่ไหมแต่ว่ากอบลินเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอเขาที่ไปอยู่กับกอบลินก็ได้รับการเลี้ยงดูเติบโตมาจากพวกกอบลินใช่ไหมเพราะว่าหมู่บ้านกอบลินที่เขาไปอยู่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่เอื้ออารีนะครับพูดง่ายๆคือมันเป็นหมู่บ้านกอบลินที่ดี ไม่ได้คิดจะทำร้ายมนุษย์ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่ต้องอยู่อย่างอัตคัดอัดสนกลางป่า ตัวของพระเอกซึ่งมีความรู้จากชาติที่แล้ว ก็มีความคิดว่าเขาจะพัฒนาหมู่บ้านกอบลินเนี้ยให้กอบลินทั้งหลายสามารถอยู่ได้โดยปกติสุข คืออยู่ได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายท่ามกลางป่าอสูรแห่งนี้ สิ่งที่เขาทำตั้งแต่เด็กนะก็คือการพัฒนาเวทมนต์ก็คือการค่อยๆใช้เวทมนต์พอใช้ไปปุ๊บหมดขึ้นใช่ไหมมันก็จะฟื้นเหมือนเป็นการ up level นะคือเพิ่มปริมาณของเวทมนต์แต่ละวันแต่ละวัน ประกอบกับเขามีความรู้อยู่แล้วเขาก็สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างหลากหลายขึ้น พอถึง 5 ขวบใช่ไหมเขาก็สามารถใช้เวทมนต์ได้เยอะขึ้น แต่การใช้เวทมนต์ของเขานะครับ มันจะโดนตัวพี่สาว ซึ่งเป็นลูกสาวของกอบลินที่อุ้มเขาไปเลี้ยงที่มีชื่อว่าเดราโรซาเห็นเข้า ก็เลยอยากจะใช้เวทมนต์เหมือนกัน แต่ตัวของพระเอกบอกว่าตอนนี้กอบลินทั่วไปไม่สามารถใช้ได้ การที่จะใช้เวทมนต์ได้ใช่ไหมมันจะต้องเป็นกอบลินที่เรียกว่าเป็นฮอฟกอบลินคือเป็นการ up class ขึ้นไปก่อน ซึ่งพระเอกก็รู้วิธีในการ up class นะ เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาให้แม่ แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เพราะว่ามันมีพวกออกเนี่ยมาบุกโจมตี พระเอกก็ไปจัดการออกได้อย่างง่ายดายเพราะปกติพวกออกมันจะเป็นสัตว์ที่ขี้ขลาดมันจะรังแกสัตว์ที่อ่อนแอกว่าและหวาดกลัวสัตว์ที่เก่งกาจกว่าเพราะนั้นเมื่อพระเอกสามารถใช้เวทมนต์ได้ก็สามารถเอาชนะพวกออกที่มาบุกโจมตีได้ในตอนแรกพวกออกก็แค่ต้องการจะขยายอาณาเขตโดยการที่จะมาบังคับให้พวกกอบลินเนี่ยส่งอาหารไปให้แต่หมู่บ้านของพระเอกมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีแต่กอบลินที่อ่อนแอทั่วไปมันเลยไม่สามารถที่จะส่งอาหาร
เมื่อโดนปฏิเสธพวกออกก็คิดจะจัดการกับพวกกอบลินเป็นการข่มขู่พระเอกที่มาเห็นเข้าจึงจัดการขับไล่พวกออกกลับไป
พระเอกก็ได้แอบตามไปโดยบอกว่าจะไปจัดการกับหัวหน้าของออกพวกนี้ใช่ไหมพอพระเอกเนี่ยไปถึงป้อมปราการของพวกออกนะก็เห็นออกออกมาตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาจะลอบโจมตีเพราะตอนแรกคิดว่าเป็น King Orc หรือว่าเป็น Lord Orc ใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นออกที่วิวัฒนาการขั้นสูงแต่สิ่งที่พระเอกเจอเนี่ยมันเป็นแค่ General Orc ซึ่งเป็นออกที่เขาสามารถจัดการได้เขาก็เลยจัดการหัวหน้าออกที่เป็น General Orc ไปเรียบร้อยแล้วพวกออกที่เหลือมันก็หวาดกลัวพวกออกมันก็เลยยอมเป็นลูกน้องของพระเอกพระเอกก็เลยเอาพวกออกพวกนี้เข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านเป็นแรงงานใช้ในการพัฒนาหมู่บ้านพระเอกก็จะพัฒนาหมู่บ้านกอบลินทั่วไปไหมมีการสร้างบ้านมีการทำกำแพงพูดง่ายๆคือทำให้หมู่บ้านมันแข็งแรงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่พระเอกทำก็คือการวิวัฒนาการพวกกอบลินนะครับผมเพื่อที่จะให้กลายเป็นฮอกกอบลินนะครับผมซึ่งเป็นการวิวัฒนาการขึ้น แต่การวิวัฒนาการของฮอกกอบลินเนี่ยมันต้องไปกินแมงมุมชนิดหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะพระเอกก็ไปจับแมงมุมให้ทุกคนในหมู่บ้านกินนะครับมันก็จะมีการวิวัฒนาการกลายเป็นฮอกกอบลินขึ้นโดยคนที่วิวัฒนาการนะครับก็จะต้องกินประมาณสัก3วันมั้งเนี่ยนี่คือเป็นร่างวิวัฒนาการของฮอกกอบลินของตัว
เดราโรซากับ
อาเลซ่านะครับผมซึ่งเป็นแม่กับพี่สาวเขาก็จะมีรูปร่างที่สูงขึ้นเหมือนมนุษย์นะปกติเนี่ยพวกกอบลินนะมันจะมีรูปร่างเตี้ยประมาณเด็กใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็วิวัฒนาการเหมือนกับมนุษย์แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยพวกออกเนี่ยมันก็จะก่อกบฏพระเอกก็มีการส่งกอบลินตัวหนึ่งนะที่เก่งกาจภาษาออกใช่ไหมซึ่งพระเอกเป็นคนสอนใช่ไหมรับฟังก็ส่งข่าวมาว่าพวกออกมันจะกบฏพระเอกก็ไปปราบก่อนที่พระเอกจะได้รับรู้ว่าสาเหตุที่พวกออกมันกบฏใช่ไหมเพราะว่ามันต้องการผู้หญิงพวกออกที่พระเอกเอามาในหมู่บ้านแห่งนี้ตอนแรกใช่ไหมมันเป็นออกที่ติดตาม General ออกที่เป็นกบฏจากหมู่บ้านไหมมันก็เลยตั้งตัวเป็นโจรมันไม่มีผู้หญิงมาด้วยแต่ว่าพวกออกนะครับเป็นสัตว์ที่มีแรงขับดันสูงพูดง่ายคือมีความต้องการทางเพศสูงมันก็เลยจำเป็นต้องมีผู้หญิง พระเอกก็เลยพาตัวหัวหน้าของออกนะที่ตอนนี้เป็นหัวหน้าก็คือเป็นคนที่ ชื่อว่า
บาโบล่าซึ่งเป็นออกที่เคยมาขู่กรรโชกที่หมู่บ้านของพระเอกแล้วเจอพระเอกจัดการกลับไปพอพระเอกจัดการกับ General ออกได้มันก็เลยได้กลายเป็นหัวหน้าพระเอกก็ให้บาโบล่านำไปยังหมู่บ้านออก
พอไปถึงหมู่บ้านออกปรากฏว่าหมู่บ้านออกเนี่ยมันกำลังทำสงครามกับอีกหมู่บ้านหนึ่งมันก็เลยทำให้ผู้ชายตายแล้วมีผู้หญิงเยอะหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยมอบออกผู้หญิงให้แต่ว่าต้องไปเชิญชวนเองนะเพราะว่าเขาไม่บังคับ พอไปเชิญชวนปรากฏว่าไอ้หมู่บ้านเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านที่มีการวิวัฒนาการแล้วพวกออกเนี่ยมันก็จะกลายเป็น High Orc ใช่ไหม พวกผู้หญิงเนี่ยก็จะไม่มา เพราะว่าไม่อยากอยู่กับออกเพราะถือว่าออกนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่า High Orc แล้ว ถ้าการวิวัฒนาการเป็น High Orc ใช่ไหมมันจะมีร่างกายที่ดีขึ้น มีรูปร่างสูงใหญ่มีพละกำลังมากขึ้น ผู้หญิงก็เลยดูถูกผู้ชายกลุ่มนี้ไม่อยากมาด้วย พระเอกก็เลยต้องช่วยพวกออกกลุ่มนี้นะครับให้วิวัฒนาการกลายเป็น High Orc พอทำให้พวกออกสามารถวิวัฒนาการกลายเป็น High Orc ได้เรียบร้อยแล้ว พระเอกก็พาพวก High Orc ไปหมู่บ้านออกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้สาว High Orc กลับมา ก็จะเป็นกลุ่ม High Orc นะครับที่อยู่บ้านของพระเอก เป็นกลุ่มที่ใช้แรงงานคอยเป็นทหารคอยสร้างทุกสิ่งอย่างให้ใช่ไหมในขณะเดียวกันพวกกอบลินที่วิวัฒนาการกลายเป็น Hobgoblin ใช่ไหมพวกนี้ก็จะเรียนเวทมนต์ได้ ก็จะมีการใช้ในการทำการเกษตร มีการใช้ในการเพาะปลูก แล้วก็เป็นหน่วยที่ใช้เวทมนต์นะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มก็คือพวก High Orc เนี่ยจะเป็นพวกทหารเป็นพวกใช้แรงงาน ในขณะที่ Hobgoblin เนี่ยจะเป็นพวกที่ใช้เวทมนต์ แล้วพระเอกก็ตัดสินใจว่าเขาจะไปในเมือง เพราะว่าตอนนี้อาวุธอุปกรณ์และพืชพันธุ์เนี่ยมันขาดแคลนเพราะว่าพระเอกต้องการเพาะปลูกก็ต้องการเมล็ดพืชต้องการหลาย ๆ อย่างต้องการอาหารต้องการเสื้อผ้าด้วย ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในเมือง พอพระเอกเข้าไปในเมืองเพื่อไปซื้อข้าวของมาแม่เขาก็จะซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรมา เพราะว่าระหว่างทางเขาก็ล่าสัตว์อสูรที่เก่งกาจแล้วก็มีราคาแพงนะครับแล้วก็ไปขายในเมืองมาหลายตัว มันก็เลยทำให้เขามีเงินสามารถซื้อเสื้อผ้า ซื้อพืชพันธุ์ ซื้ออาหารแล้วก็ซื้ออาวุธได้
แต่ว่าในตอนที่พระเอกไม่อยู่พวกฮอกกอบลินกับไฮออกมันจะทะเลาะกัน
คือพวก High Orc ใช่ไหมมันจะดูถูก Hobgoblin ว่าเป็นพวกที่อ่อนแอ ในขณะที่พวก Hobgoblin เนี่ยก็จะไม่ไว้ใจพวก High Orc เพราะว่าเคยลุกรามหมู่บ้านมาก่อน มันก็จะเกิดอาการที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ไว้ใจกันและไม่พอใจ ในขณะที่ตัวของพวก High Orc เนี่ยคิดว่าจะออกจากหมู่บ้านนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวหัวหน้าออคก็คือตัวบาโบล่าเนี่ยตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ เพราะว่าพระเอกเนี่ยเคยมีบุญคุณพูดง่ายๆคือทำให้วิวัฒนาการหาผู้หญิงมาให้ ก็ไม่คิดอยากจะทรยศ แล้วก็รับปากพระเอกว่าจะปกป้องหมู่บ้านนี้ แต่ในระหว่างที่ภาวะมันกำลังตึงเครียดนะครับ มันจะมีไซคลอปมาบุกโจมตี ในระหว่างที่พวกกอบลินเนี่ยกำลังตัดสินใจว่าจะหลบหนีดีหรือเปล่า เพราะคงไม่สามารถต่อสู้กับไซคลอปได้ แต่ตัวของบาโบล่านะครับซึ่งเคยรับปากพระเอกว่าจะปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหมก็เลยนำทัพของกลุ่ม High Orc เนี่ยเข้าไปต่อสู้ก่อน เป็นการต่อสู้แบบต่อๆนะ เพราะว่าตัวมันจะเล็กกว่า มันก็เลยทำให้พวก Hobgoblin นะครับผมตัดสินใจร่วมต่อสู้ด้วยในการใช้เวทมนต์ก็เลยสามารถจัดการฆ่าตัวไซคลอปได้ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายดีขึ้น พระเอกก็จะมีการพัฒนาหมู่บ้านขึ้นไปเรื่อยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พระเอกพัฒนานะครับก็คือเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ
เพราะพระเอกเป็นคนที่ชอบแช่น้ำร้อนแล้วคิดว่าการแช่น้ำร้อนมันช่วยให้ผ่อนคลาย
แน่นอนว่ามันก็จะมีสาวๆมาเห็นนะครับ แล้วก็เข้ามาสาวๆ3คนที่จะเป็นกลุ่มเด็กที่อายุมากกว่าพระเอกนะ เพราะพวกนี้จะอายุ7ปี พระเอกจะอายุ5ปีนะ มันก็คือตัวของพี่สาวก็คือเดลาโรซาซึ่งเป็นจอมเวทนะครับ ในขณะที่ตัวของนาวาชานะเธอจะพัฒนากลายเป็นฮอกกอบลินสายต่อสู้นะ ก็คือจะใช้ดาบใช้อาวุธเก่งนะ เพราะว่าตัวฮอกกอบลินเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2สายนะ ผมลืมบอกไป สายหนึ่งจะเป็นสายต่อสู้ จะมีความคล่องแคล่วนะ แม้ว่าจะไม่มีร่างใหญ่เท่ากับพวก High Orc ก็ตามนะครับ แต่ก็สามารถต่อสู้ได้ แล้วก็เก่งกาจในการต่อสู้ ในขณะที่ตัวของเดลาโลอานะครับกับตัวผู้หญิงผมดำนะครับซึ่งมีชื่อว่าเมเดโลนะครับผมตัวเมเดโลเนี่ยก็จะเป็นสายเวทมนต์นะพูดง่ายๆคือเนี่ยจะเป็นสาวขี้อายใช่ไหมพวกนี้ก็จะมาอาบน้ำกับพระเอกด้วยนะครับผมเพราะเห็นบ่อน้ำร้อนพระเอกก็เลยตัดสินใจสร้างโรงอาบน้ำขึ้นมาทั้งเป็นของฮอกกอบลินแล้วก็เป็นของไฮออกนะครับสร้างขึ้นมา
ทำให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อย่างมีความสุข
พูดง่ายๆคือเป็นเพื่อนกันแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือมันจะมีศัตรูของพระเอกในชาติที่แล้วนะที่เป็นศัตรูนะครับที่เป็นเพื่อนพระเอกในวัยเด็กแล้วก็เป็นคนที่แค้นพระเอกมาก ที่มีชื่อว่าเอเดไดนะครับผมคนนี้จะเป็นคนที่แค้นพระเอกมากโกรธแค้นที่พ่ายแพ้พระเอกทุกอย่างในชาติที่แล้วเลยตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองเป็นปีศาจ แล้วเป็นคนที่ส่งไซคอปมาโจมตีในครั้งแรก
เขาได้รอเวลา1 ปีแล้วไปช่วงชิงแกนของรีเจียนแอน
ตัวของ Legion Ant เนี่ยมันจะเป็น monster ที่เป็นมดมันก็จะสร้างรังอยู่ใต้ดินแล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆพอมีการเพิ่มจำนวนถึงระดับ 10,000 ตัวขนาดมันก็จะใหญ่ขึ้นจากมดธรรมดาตัวเล็กเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมดที่มีขนาดเท่ากับมนุษย์นะและทีเนี้ยพอมันโดนตัวของเอเรไดยึดแกนไปใช่ไหม จาก Legion Ant ที่เป็นสีขาวก็จะกลายเป็นสีดำ มันก็เลยทำการบุกโจมตีก็เลยมีสัตว์อสูรมากมายเนี่ยบุกมาโจมตีหมู่บ้านพระเอกเพราะหนีจากพวก Legion Ant ซึ่งในบรรดาอสูรในป่าที่หนีมาถึงหมู่บ้านของพระเอกก็คือตัวของอาราวเน่ หรือก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นไม้ใช่ไหมซึ่งนำโดยหัวหน้าก็คือเอเลนซีได้บุกมาถึงหมู่บ้านพระเอกเพื่อที่จะโจมตีเพราะว่าถ้าไม่โจมตีหมู่บ้านพระเอกจะไม่มีอาหารกินและก็จะโดนพวก Legion Ant เนี่ยไล่มาแล้วด้วย
พระเอกก็เลยใช้เวทมนต์จับตัวเอเลนซีไว้แล้วมาพูดจาต่อรองกัน
ก่อนที่จะรู้ถึงสาเหตุที่บุกมาโจมตีเพราะว่าต้องการหนีพวก Legion Ant และพวกของอาราเน่จำนวน500ตนใช่ไหมกำลังขาดแคลนอาหารพระเอกซึ่งมีอาหารเพียงพอก็เลยรับพวกอาราเน่เนี่ยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็รู้ถึงสาเหตุว่าสาเหตุที่พวกเธอหนีมาเพราะอะไรพระเอกเลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปปราบ Legion Ant นะครับโดยการไปทำลาย core ของมันก็เป็นการจบแต่ว่าในกลุ่มของฮอกกอบลินซุกซนที่เป็นเด็ก3คนนะครับที่นำโดยพี่สาวของพระเอกก็คือเดลาโรซา นาวาชาและก็เมเดโลนะครับทั้งสามคนนี้ก็อยากจะออกไปจัดการ Legion Ant ด้วยโดยเฉพาะตัวของเดลาโรซาเนี่ยที่อยากไปจัดการใช่ไหมก็เพราะว่าอยากจะให้พระเอกยอมรับในความเก่งกาจของเธอใช่ไหม
ก็ได้ลอบออกจากหมู่บ้านไปกันทั้ง3คนพอพระเอกทราบเรื่องพระเอกก็รีบติดตามไปโดยหมายจะรีบไปจัดการ Legion Ant เพราะว่าถ้าจัดการ core ของ Legion Ant ได้พวก Legion Ant ทั้งหมดก็จะหายไป
มันก็เลยจะแบ่งเป็น2กลุ่มพระเอกก็เลยมุ่งหน้าไปที่ core ของ Legion Ant นะในขณะที่กลุ่มของเดลาโรซามันก็จะมุ่งหน้าไปตามเส้นทางในเขาวงกต
แล้วก็ไปเจอ Legion Ant สีดำเข้ามาโจมตีในขณะนั้นเองก็มี Legion Ant สีขาวเข้ามาช่วยเหลือ
แล้ว Legion Ant สีขาวก็ให้กลุ่มของเดลาโรซาเนี่ยตามไป ปรากฏว่าไปเจอตัวราชินีของลีเจียนแอนที่โดนยึดอำนาจที่มีชื่อว่าเมดิน่าก็มีการพูดคุยกันโดยกลุ่มของเดลาโรซาใช่ไหมก็เลยตัดสินใจที่จะช่วยเมดิน่าในการจัดการกับเอเรไดนะครับผมที่เข้ามายึด core ของลีเจียนไอใช่ไหมในเวลาเดียวกันพระเอกที่บุกไปถึง core ของลีเจียนไอก็ไปเจอกับเอเดไลแล้วก็รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยอมกลายเป็นปีศาจเพื่อที่จะแก้แค้นเขาก็เลยเกิดการต่อสู้กันแต่ว่าพระเอกพลาดท่าเพราะเจอผลึกเวทมนต์ทำให้ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ เวลานั้นเอง กลุ่มของเดลาโรซาเนี่ยก็มาถึงแล้วก็ได้ช่วยพระเอกไว้โดยตัวของเดลาโรซาก็ได้ใช้เวทไฟเนี่ยยิงโจมตีผลึกเวทมนต์ที่มัดแขนพระเอกไว้ทำให้พระเอกสามารถกลับมาใช้เวทมนต์ได้อีกครั้งหนึ่งพระเอกก็เลยเข้าต่อสู้ตัดสินกับตัวเอเดไลนะครับผมจนสามารถเอาชนะได้แล้วก็มีการพูดคุยกัน พระเอกก็เคยบอกว่าเขาเนี่ยเคยแพ้เอเดไลนะจำเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นผู้หญิงได้ไหมที่แต่งงานกับเอเดไลจริงๆแล้วเขาแอบชอบผู้หญิงคนนั้นนะแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเลือกเอเดไลนั่นคือความพ่ายแพ้ของเขามันก็เลยทำให้ตัวของเอเดไลที่กำลังสูญสลายไปจากไปด้วยรอยยิ้มนะครับผมก็เป็นการจบเรื่องราวของเอเดไลไปแล้วพระเอกก็หมดแรงสลบไปทุกคนก็กลับมาหมู่บ้านแต่ในระหว่างที่กลับมาตัวของเดลาโรซาก็ได้ชวนตัวของเมดิน่ามาด้วยมันก็เลยทำให้กลุ่มของลีเจียนแอนที่เป็นสีขาวเนี่ยติดตามพระเอกมาด้วยนะครับคือมาอยู่ที่หมู่บ้านของพระเอกแล้วพอหมดเรื่องราวแล้วตัวของพวกอาราเน่เนี่ยก็คิดจะไปแต่พระเอกก็ได้ชวนเอเลนซีให้อยู่ด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้กลุ่มของอาราเน่อยู่ในหมู่บ้านพระเอกก็มีการขยายหมู่บ้านขึ้น อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมก่อนที่ตัวของพระเอกนะจะได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเพราะหัวหน้าออกกอบลินที่แก่ชราแล้วก็ตัดสินใจยกตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านให้กับพระเอกนะก็เป็นการจบเรื่องราวเล่มหนึ่งของจอมปราชญ์เกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้นนะครับผม สำหรับเรื่องจอมปราชญ์เกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้นเนี่ยอารมณ์ที่อ่านในตอนแรกนะครับผมมันจะคล้ายๆกับเนื้อเรื่องของเกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นสไลด์ไปซะแล้วนะครับผมสำหรับในช่วงเล่มต้นๆนะคือมันจะมีอารมณ์ที่คล้ายๆกันก็คือพระเอกจะมีองค์ความรู้ระดับหนึ่งแล้วมาเจอพวกกอบลินแล้วก็มาเจอพวกออก แล้วก็จะมีการสร้างหมู่บ้านเกิดขึ้นมีการพัฒนาขึ้นนะครับผมมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกันแล้วก็อาจจะมีศัตรูมานะครับ ศัตรูที่ปรากฏตัวมาใช่ไหมก็จะเป็นบอสของเล่มเพียงแต่ว่ามันจะมีความกระชับกว่าพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นการรวบประมาณ2เล่มของสไลด์นะครับผมมาเป็น1เล่มในเรื่องนี้นะความหนาของเล่มเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าด้วยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะอารมณ์คล้ายๆกันแต่ว่ามีความกระชับกว่าคือถ้าเกิดชอบ light novel เป็นสไตล์ที่พัฒนาเมืองพัฒนาบ้านพัฒนาผู้คนหรือพัฒนาสิ่งมีชีวิตใช่ไหมอันนี้มันก็จะให้อารมณ์ความสนุกนะเพราะว่ามันจะเป็น step step ให้เราอ่านเริ่มต้นเนี่ยพระเอกก็จะอยู่กับกอบลินนะครับมีพวกออกมาบุกโจมตีใช่ไหมก็จะมีการปราบออฟแล้วก็รวมเป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็จะมีการวิวัฒนาการกอบลินเป็นฮอกกอบวินแล้วก็วิวัฒนาการ ออกเป็น High Orc นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นร่างนี้ แล้วก็มีเผ่าพันธุ์ต่างๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอาราเน่เป็นพวก Legion and Monster มดนะครับจะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน มีบอสมาแล้วก็ต่อสู้บอสครับเนื้อเรื่องมันจะแค่นี้ความสนุกมันก็จะทำให้เราสนุกนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะดำเนินคล้ายๆกับเกิดอีกทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับผมคือมันใช้อารมณ์เดียวกันในช่วงต้นนะในช่วงที่มันยังพัฒนาบ้านเมืองยังรวบรวมผู้คนอยู่นะครับผมไม่เอาช่วงหลังๆที่มันหลุดไปถึงการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้นะมีมังกรพวกนั้นไม่เอานะเอาเฉพาะช่วงนี้ คือมันจะเป็นการสร้างบ้านแปลงเมือง มันจะเป็น novel ที่ทำให้เราเห็นถึงตัวเอกเนี่ยใช้ความสามารถของตนเองในการพัฒนาตัวละครนะครับ พัฒนา monster พัฒนาหมู่บ้านขึ้นมา อารมณ์เนี่ยมันจะประมาณนี้เลย ส่วนสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะคงให้อารมณ์สไตล์ novel ประมาณญี่ปุ่นนะ คือมีการพัฒนา มีการอะไรพวกนี้แม่ มีการสอดแทรกวัฒนธรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องอาบน้ำอะไรพวกนี้แม่ มันก็จะสอดแทรกเข้ามา มุกหรืออะไรหลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะได้เห็นใน light novel หรือ novel ต่างๆที่เราเคยอ่านมาแล้วการผูกเรื่องนะครับมันก็เป็นขั้นตอนเนี่ยมันก็เลยทำให้เราอ่านเรื่องนี้ได้เลื่อนไหลในระดับหนึ่งคือไม่ติดขัดนะครับผมความสนุกมันก็อยู่ในขั้นที่ว่าถ้าเกิดเราอ่านเพลินๆเนี่ยชอบเรื่องนี้แม่เราก็สามารถอ่านจบภายในเล่มเดียว เพราะว่านี่อาจจะเป็นอีกข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องนี้มันแทบจะไม่มีการแบ่งบทนะครับผมพูดง่ายๆคือเราจะอ่านไปเรื่อยเหมือนกับ non-stop ไปจนจบเล่มเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีการแบ่งตอนไม่มีการอะไรเลยนะครับผมมันเป็นเรื่องยาวเล่มเดียวจบนะ คือถ้าเกิดเราอยากจะอ่านเรื่องนี้นะเราก็จะต้องมีเวลาว่างระดับหนึ่งก็คือมีวันหยุดวันหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถอ่านได้แล้ว จริงๆก็คือใช้เวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงก็อ่านจบแล้วนะครับผมสำหรับการอ่านปกตินะ ถ้าเกิดใครอ่านเร็วก็จะเหลือประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะหรือถ้าเกิดใครอ่านช้าเนี่ยก็คงจะไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงหรอก แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เป็นประเภทชอบแบบอ่านทีละนิดทีละนิดแบบอ่านอ่านหยุดๆใช่ไหมว่างก็หยิบมาอ่านนะครับไม่ว่างก็วางใช่ไหมก็ต้องมีที่คั่นหนังสือนะเพราะว่าเรื่องนี้นอกจากช่วงที่มันเป็นภาพประกอบใช่ไหมมันก็จะไม่มีจุดที่ทำให้เราหยุดคั่นเลยนะครับเราก็จะอ่านไปเรื่อย พูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณไม่มีที่คั่นหนังสือไหมคุณก็ต้องจำเลขหน้าอย่างเดียว ซึ่งสำหรับผมนะถ้าเกิดผมจะหยุดใช่ไหมส่วนมากเนี่ยเวลาหยุดอ่านไม่ว่าจะไปทำอะไรเนี่ยเราก็จะหยุดช่วงที่มันบทนะครับบทมันก็จะมีอยู่แค่นี้คือมีเครื่องหมายเล็กๆแค่นี้นะครับผมมันก็ขึ้นบทต่อไปเลยนะโดยที่ไม่มีอะไรซึ่งความยาวในระหว่างบทเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นในการอ่านถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเวลาว่างจริงๆใช่ไหมคุณก็จะต้องมีที่คั่นหนังสือนะครับผมไม่งั้นก็ต้องจำเลขหน้าซึ่งจะยุ่งยากชีวิตนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันต้องจำใช่ไหม แต่ว่าโดยรวมแล้วนะผมนะสามารถอ่านมันได้จบโดยที่ไม่พักเลยเพราะว่าความสนุกนะครับของเนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินแบบชิลๆสบายๆนะไม่ต้องคิดมาก มีอีเวนต์มาพระเอกก็เคลียร์มีอีเวนต์มาพระเอกก็เคลียร์เพราะว่าพระเอกมันเก่ง ความเก่งของพระเอกในที่นี้มันไม่ได้เก่งเวอร์นะคือไม่ได้เก่งแบบศัตรูสู้ไม่ได้เลยแต่มันค่อยๆพัฒนาขึ้นไป ในช่วงท้ายเนี่ยที่พระเอกสู้กับบอสเนี่ยพระเอกก็สู้ไม่ได้เพราะต้องหลงอุบายนะครับเพราะว่าพระเอกโดนปิดผนึกเวทมนต์ไว้โชคดีที่ได้พี่สาวมาช่วยอะไรประมาณนี้แม่มันก็มีลุ้นในระดับหนึ่งมีเงื่อนมีปมนะครับเพียงแต่ว่าบอสตัวนี้มันเป็นบอสที่มาจากชาติที่แล้วมันตายไปในตอนท้ายเล่มก็เหมือนกับว่ามันจบไปแล้วนะมันก็ไม่รู้ว่าเล่มต่อไปจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นนะครับการรีวิวในเล่มหนึ่งเนี้ยความสนุกของมันนะไม่ว่าจะสำนวนภาษาที่แปลมาหรือการดำเนินในเรื่องตามสไตล์ light novel นะครับผมให้ประมาณ B บวกนะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่สามารถอ่านสุดเพลินๆโดยที่ไม่ต้องวางนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สังเกตนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วก็คือเรื่องจอมปราชญ์เกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้นนะครับผมมันเป็นของสำนักพิมพ์ Luckpim นะครับผม สำนักพิมพ์นี้มันจะมีปัญหาก็คือ 1 ออกช้าหรืออาจจะไม่ออกเล่มต่อนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็น่าจะได้ราวๆประมาณสักครึ่งปีแล้วมั้งซื้อมานานแล้วนะมันก็ยังไม่มีเล่ม2ออกมานะครับผมการ์ตูนเนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่าประมาณออกมาแค่2เล่มนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครซื้อเล่มนี้ก็ต้องทำใจนะครับเรื่องความนานและเล่มต่อไปที่จะออกมานะแถมออกมาเนี่ยก็ยังหาซื้อลำบากเลยนะครับผมโชคร้ายก็คืออาจจะหายสาบสูญไปนะครับคือหมดแล้วต้องรออีกสักชาติหนึ่งกว่าจะเติมสต็อกนะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจที่จะอ่านเรื่องนี้นะครับผมว่าต้องทำใจระดับหนึ่งนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเรื่องจอมปราชญ์เกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้นนะอารมณ์ในการอ่านเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเรื่องเกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วความสนุกความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสไลม์ในช่วงต้น ช่วงที่พระเอกยังรวบรวมพวกกอบลินพวกออคมีการพัฒนาหมู่บ้านเล็กๆให้กลายเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการรวบรวมผู้คนเข้ามามีการปกป้องหมู่บ้านนะศัตรูก็จะรูปแบบคล้ายๆกันนะครับผมพูดง่ายๆคือมันมีโครงเรื่องที่คล้ายๆกันมากเลยเพียงแต่ขาดอย่างเดียวก็คือขาดพวก ogre นะครับผมไม่งั้นก็ใช่เลยพูดง่ายๆคือใครที่เคยชอบเกิดใหม่อีกทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับผมเรื่องนี้มันจะมีพล็อตที่คล้ายๆกันแต่ว่ามันมีความกระชับกว่าจากถ้าเกิดเป็นสไลม์ใช่ไหมมันจะเป็น2เล่มใช่ไหมแล้วมีความหนากว่าเรื่องนี้มันก็จะย่อๆอยู่ภายในเล่มเดียวนะครับผมทำให้มันอ่านสนุกและอ่านเพลินอ่านได้ลื่นไหลและรวดเร็วกว่านะครับผมสำหรับในเรื่องที่มีความกระชับกว่ายังไงก็ขอบคุณนะครับ